สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อในบทที่1ิบหาในหนังสือมานะมะมานีนะบทที่1ิบหานะครับโอเคทุกคนมาดูหนังสือด้วยกันนะครับบทที่1ิบหาโอเคปีเตว่าจะพาเจ้าเก,าเกาไปบ้านเนาะโอเคปีเตว่าจะพาเจ้าเกาไปบ้านโอเค ปีเตว่าจะพาเจ้าแกไปบ้านปีเตว่าจะพาจะพาเจ้าแกเจ้าแกนะไปบ้านไปบ้านไปบ้าน พี่เต็ปก็จะพาเจ้าแก่ไปบ้านเพราะว่ายาอยู่เพราะว่ายาอยู่นานเคเพราะว่ายาอยู่นานเพราะว่าเพราะว่ายาอยู่นานเพราะว่ายาอยู่นาน โอเคพอว่ายาอยู่นานปีเตลามมนีและชูใจปีเตปีเตลามมนีและชูใจนะแมนีและชูใจชูใจชูใจ Châu kể có là tổ đấy Sự si thảo đấy Châu kể Châu kể Châu kể có Có Là Tổ Tổ Lẽ Si thảo Lẽ Si thảo แค่ต่อจังยืงนะแต่อ่านตอหนึ่งนะเคบุตรที่สิพาปีเตว่าจะพาเจ้าเก๋ไปบ้านผอผอว่านะตอนนี้อาจานย์จะพอพอว่านะบททีนะพอว่าพอว่านะพอ,อว่ายาอยู่หน่ะนะพอว่าพอว่า ยาอยู่นานนะเพราะว่ายาอยู่นานปีเตลาแมานีและชูใจเจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทาเขตอ่านทองเตี้ยบทที่สิบหาปีเตว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้านเพราะว่ายาอยู่นานปีเตลาแมานีและชูใจ ចៅកែក៏라តោនិង4ថោតោះយើងទៅមើលពាក្យទាំងអស់នេះណាតាមានពាក្យណាស់ខ្លះណាដែលយើងអាចប្រែបានហើយអត្ថន័យវាយ៉ាងយ៉ាងមិនណាគេតោះពាក្យមួយចំនួនគឺយើងចេះហើយយើងប្រែពាក្យណាដែលយើងក៏ទៅជីពាក្យថ្មីណាអូខេអញ្ចឹងវ៉ាប្រតថាចៈប្រែថា1ផាប្រតណោមអូខេហើយចៅកែជាឈ្មោះរបស់សេះណារបស់មាមាឈ្មោះចៅកែណា โมโระบ่สัตว์ใจนั้นไปบานบาน,นะบานนะไปบานบานบานประทัดพเจนะพเจะบานเา okay. พเจะโอเคพอ่พอพ่อจือปุกนะพอ่อออปุกพ่อปุกวา่าวัายายาประทัดกลง យាបាថាគមកំយូយូប្រាធនៅយូប្រាធនៅរស់នៅនៅណានណានប្រតយូណានប្រតយូយូពីវិលាយូយូអូខេឡាឡាប្រាធលៀ ទៅយើងលាគ្នានេះណាលាប្រតាលីណាលីគ្នាគ្នាអូខេតោះអញ្ចឹងអឺដូចជាมันមានពាក្យអីលក្ខណាលក្ខនេះយើងប្រែឋាននឹងនឹងនឹងនិងប្រែអស់មកណាលក្ខប្រែឋាន1 1 1 p អញ្ចឹងមានពាក្យអឺដែលយើងជួបថ្មីដូចជាពាក្យថាបានពាក្យថាផលពាក្យថាយ៉ា ยู okay. okay. ่นานลาแหละนะโอเคจะมายูเอจปีเดกอ๋หนึ่งหายคือยือหนึ่งอัยไตรขนมอัตโนมัยหนึ่งบาท้ต่อพีเตะว่าจะพาเจ้าแกไปบ้านพอว่ายายู่นานปีเตะลามานีและชูใจเจ้าแกก็ลาโตและสีเทาาะโอเคต่อทึงต่วแปมันตั้งเดือดสาปเด็กนั่งยือใย โอเคนะครับนะโอเคปีเตว่าไปปีเตถาจ้าพาโตเจะพาเจ้าแกหนึ่งนอมเจ้าแกหนึ่งนมเจ้าแกไปบ้านเต๋อเตี้ยนะไปบ้านเต๋อเตี้ยเต๋อเตี้ยพอว่าอย่าอยู่นานนะพอว่าอย่าอยู่นานปุกถานะเอาปุกกระดูกปุกนะปุกถาก๋ม នៅយូណាកូននៅយូភគថាកំនៅយូពីតិឡាម៉ានីនិងឈុជ័យពីតិលាម៉ានីនិងឈុជ័យដល់ជោកែកោឡាតូនិងសីថៅជោកែកោលាតូនិងសីថៅណាครับណាតើយើងនឹងទៅបន្តទៀតណាបន្តពីអឲ្យនឹងប្រែនៅចំណុចនេះនឹងឲ្យយើងទៅបន្តទៀតណាครับខ្ញុំ เคชูใจจะพาสีเทาไปบ้านนะโอเคตอบยืนมาประทัด hmm. เ mm ิดนะชูใจจะพาสีเทาไปบ้านนะ ใจจะพาสีเท่าไปบานชูใจจะพาสีเท่าไปบานชูใจชูใจใจจะพาสีเท่าไปบานไปบาน ผาจะพาสีเอ,อ่อชู้ใจจะพาสีเทาไปบ้านมานีว่าท้าผ่านหมามานีว่าท่าผ่านหมามานีว่าท้าเน้ทาผ่านหมา,มา,าท้าผ่านหมา,มา มานีว่าถ้าผ่านมาก็ให้แวะนะก่อให้แวะก่อให้แวะก่อให้แวะมานีชี้มือนะมานีชี้มือมานีชี้มือ ชีมือนะชีมือมานีชีมือมานีชีมือมานีชีมือให้ดูบ้านนะมานีชีมือให้ให้ดูบ้านให้ดูบ้านมานีชี้มือให้ดูบ้านนะให้ดูบ้าน มานีชี้มือให้ดูบ้านที่บ้านมีจำปีนะที่บ้านมีจำปีที่บ้านมีจำปีมีจำปีนะจำปีโอเคต่อจังมวันีอ,อยู่ไรยืนหนึ่งต่ออ่านสินนะโอเคชูใจจะพาสิเท้าไปบ้าน มานีว่าถาผานมาก็หายแหวกมานี่ชี้มือให้ดูบานที C ่บานมีจำปีนะเคตาจังเอเพียมวยจุ่มตะวันเขน้องในตอนที่จะหาอยู่ตเมืรอเปียนอะไรเปีทไงเนะเคถานะถาหรือก็ผานถาทาคือบ่ากึอบนบะ ឬក <th ៏ប្រសិនប <th ើប្រសិនបើក៏បើប្រសិនក៏បើឬក៏បើក៏ក៏បានបើប្រសិនឬក៏ប្រសិនបើណាប្រសិនបើបើគេអត្ថន័យតែមួយទេប្រសិនឬបើបើអូខេផានផានផានយើងអាចប្រែថាឆ្លងឬក៏ឆ្លងឬក៏កាត់ឆ្លងកាត់ឬក៏ជក់ជក់ ดูยึงปลองจอบไอจ้จนะ้านี้ยโอเคสอบผานสอบผานปลองจอบเนผานชลองชลองกัดโอเคเวะเวะเนี่ยวะเวะนี่ยยงประการเฉียงเนะีเฉียงเฉียงเนะีเฉียงดิเฉียงโจเฉียงไอนะ้เนีเฉียงโอเคอชี้มือ,อชี้กูจงอ๋อชี้ ន anyway, េ mother, okay, mother, okay, like ះនឹងគឺចំអរណាយើងចំអរចំអរចំអរមឺមឺគឺដៃណាមឺឈីមឺមឺនឹងគឺដៃណាដៃអូខេឈីមឺដៃអូខេពាក្យមួយទៀតគឺចំពីណាចំពីចំពីគឺចំបៃណាឬផ្កាចំបៃណាចំបៃណាផ្កាចំបៃអូខេ អូខេតោះយើងទៅមើលពាក្យហ្នឹងគឺថាយើងប្រែថា process ឬក៏បើផានឆ្លងកាត់ឬក៏ជាប់វ៉ឈៀងឈីមឈីហ្នឹងគឺចង្អល់មើដៃចំចាំពីគឺចំចំប៉ៃណាចេះតោះអញ្ចឹងយើងទៅអានឡើងវិញជួយចៃចុះផាស៊ីថៅទៅบ้านមនីថាថាឆ្លងមកក៏ໄຂវ៉េ มานีชี้มือให้ดูบ้านที่บ้านมีจำปีเนาะโอเคจริงๆไอจแปลบ้านนะตอนนี้คืออา้แปลบ้านนะโอเคต่อชู้ใจจะพาสีเทาไปบ้านชู้ใจหนุหน้อมสีเทาเติบเตะมานีว่าทาพานก็มานีว่าทาพานก็หายแวะมานีท่าบาฉ์ลองกัดมกบก็เอาเชียงโจ ប ch ាននីឈីមើលឲ្យទៅបាននីចំអលដៃឲ្យមើលផ្ទះទីបាននីចំពីអូខេអឺនៅឯផ្ទះមានចំបៃគឺប្រការចំបៃអេតោះអញ្ចឹងគឺអត់នេះអាចប្រែបានមិនមានអីប្របាក់ទេតែយើងទៅបញ្ចប់កន្លែងនឹងតិចណាអូខេទៅបញ្ចប់ទៀតមិនទេហើយយើងអានម្ដងទៀតមុនយើងចូលបែប full hard នៅក្នុង version ទី10 15นะครับผมអូខេណា Okay, ครับปีเตะเนชูใจว่าไม่นานนะปีเตะและชูใจว่าไม่นาน okay. ปีเตะและชูใจว่าไม่นานนะเคปีเตและชูใจว่าไม่นานว่าไม่นานไม่นาน bị tệ lệ chú chạy mà và mày nán chạm mà vẽ chạm mà vẽ chạm mà vẽ chẳng đôi chia mình miền bị ở vậy đại, bị bạo rồi nó bị như dương hỏi nó chẳng dương án ấy bài kể ta bị tệ lệ chú chạy và mày nán chạm mà vẽ bị tệ nâng chú chạy thả min ju nung mok chieng chou na do chieng chou leng a cheng na okay ta cheng jeung nung ta a lang wey nou meriti 15 nung na okay okay ta ta ni aich mue se phreu ban na okay boti 15 meriti 15 na pi thewa cha pha chau kae pai ban phor wa ya yu nan phor cha duk ปิเตะลามานีและชูใจเจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทาชูใจจะพ่าสีเทาไปบ้านมานันนีว่าทาพานมาก็ให้แวะมันนีชี้มือให้ดูบ้านที่บ้านมีจำปีปีเตะและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะนะโอเคจังแต่โต នៅការប្រាយគឺយើងអាចប្រាយបានណាມັນមានអីប្រ ப ាក់ទេពីតេវាចផាចៅកែໄປบ้านពីតេថានឹងនោមចៅកែតផ្ទះផว่าយ៉ាយូរណានពុខថាកមនៅយូផចនុណាពុគនឹងបន្តុះណាឌុនឹងយើងប្រែថាកាចអញ្ចឹងណាអូខេឬក៏បន្តុះនឹងឯងអញ្ចឹងគឺចាឌុយើងចង់និយាយថានឹងបន្តុះណានឹងបន្តុះ ปปเตะลามานีและชูใจไปเตะเลียมานีหนึ่งชูใจเจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทาเจ้าแก่ก็เลียโตหนึ่งสีเทาชูใจจะพาที่เทาไปบ้านชูใจหนึ่งน้อมสีเทาเติบเตะยมนนีว่าทาผ่านมาก็หายแวะมนนีแมนนีนี่ใหญ่ถาบะลองกัด ម៉ោក៏ឲ្យឈៀងជោបានីជីមឺឲ្យទៅบ้านម៉ានីចងអដៃឲ្យមើផ្ទះទីบ้านមានចំពីនៅផ្ទះមានចំបៃពីទេនឹងឈូចៃបាពីទេនឹងឈូចៃថាមិនนานຈະมาแวะมันอยู่នឹងបោកឈៀងជោណាអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនេះតើអរិយយើងទៅមើតាកតងនឹងបែតហ្វ